กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted Dorm อย่างเช่นเคยนะฮะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ใกล้ถึงวันเปิดเทอมของน้องๆแล้วนะครับ <laughs> ใครเรียนโรงเรียนอะไร เปิดเทอมวันไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกพี่มาได้นะครับ แล้วทุกคนเรียนอยู่ชั้นอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับคุณผู้ชม และได้ข่าวว่าจะได้ไปโรงเรียนใช่ไหมคุณผู้ชมก็ยินดีด้วยนะครับ ได้เจอเพื่อนๆในห้องเรียนนะครับผม จากที่ไม่ได้เจอกันเป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะ น่าจะ 2 ปีแล้วมั้งหรือว่า 3 ปีละ <laughs> ตั้งแต่มีโควิดเนาะคุณผู้ชมได้อยู่แต่บ้านนะครับ ได้เรียนออนไลน์เนาะโอเคก็ขอให้คุณผู้ชมได้คะแนนดีๆ เกรด4ทุกวิชาในเทอมนี้นะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะปิดเทอมหรือว่าเปิดเทอมพี่ก็จะทำคลิปให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผมพี่ก็จะโพสต์ประมาณ5โมงเย็นนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นเวลาที่คุณผู้ชมกลับมาบ้านทำอะไรกินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยก็ประมาณ5โมงเย็น6โมงเย็นนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูคลิปพี่ได้ปกตินะฮะคุณผู้ชมเอาละครับพี่มีช่องมาฝากคุณผู้ชมนะครับก็คือช่องเพื่อนของพี่นะครับชื่อว่าช่องหมวกฟางนะครับผมโอเคนะถ้าใครชื่นชอบนอนสู้ผีก็สามารถไปติดตามเพื่อนของพี่ได้นะครับเขาก็ทำแนวนอนสู้ผีนะครับผม ในวันนี้เนี่ยพี่ก็มาเล่นนอนสู้ผีเอาชีวิตรอดนะครับคุณผู้ชมวู้ฮู้ปรบมือครับ และวันนี้เราจะมาท้าทายนะครับผมอัพเตียงไม่เกิน32 บาทนะฮะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าวิวเท่าไหร่นะก็เราจะใช้เตียง32นะฮะซื้อปืนไว้ในห้องไม่เกิน3ตัวนะคุณผู้ชม <laughs> ทุกอย่างไม่เกิน3ตัวนะฮะและประตูนะครับคุณผู้ชมเราก็ยังไงดี <laughs> ประตูต้องแข็งไหมคุณผู้ชมก็ประตูอัพได้เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเตียงของเราเนี่ยอัพได้ถึงแค่32 บาทนะฮะคุณผู้ชมลองคิดดูว่าทุกอย่างซื้อได้แค่3ชิ้นมันยากแค่ไหนครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า The Joy ไว้ใต้คอมเมนต์เราไปกัน
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคนะครับกดเข้าไปเริ่มเกมเลยนะครับตอนนี้ได้เจอผีคุณครูนะครับก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับเราก็มาเจอกับผีคุณครูนะผีคุณครูก็น่าจะมาเรียกเราตื่นไปเรียนหนังสือนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะอัพเตียงก่อนละกัน
Okay.
โอเคนะครับเรามาทวนอีกทีนะครับเราจะอัพเตียงถึง32 บาทนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ประตูเราสามารถอัพได้เรื่อยๆนะครับปืนหรือไอเทมทุกอย่างเนี่ยเราซื้อได้แค่3ชิ้นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมซื้อเกินไม่ได้นะแล้วปืนผมจะอัพถึงแค่เลเวล6นะครับคุณผู้ชมโอเคนะผีคุณครูไปไหนแล้วผีคุณครูอย่ามาเคาะประตูของพี่นะพี่ยังไม่อยากไปเรียนเพราะว่าพี่เรียนจบแล้ว <laughs> สมมุติว่าพี่ยังเรียนอยู่นะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นหอพักของเรานะครับ เฮ้ย มีคนตายไปแล้วคุณผู้ชม อุ้ย น่ากลัว โอ้โห ไม่มีของให้เราหลุดอีกนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเค อัพเตียงฮะ 8 เหรียญแล้วคุณผู้ชม โอ้โห โคตรโหด เลเวล2แล้วคุณผู้ชม ประตูเรายังไม่ถึงไหนเลยอะ โอเค โอเค ตอนนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะฮะคุณผู้ชม ไปไหนแล้ว เฮ้ย อยู่นี่ฮะ โอ้โห ตอนนี้เหมือนหลุดของยากนะฮะคุณผู้ชม บอร์ดของเราคือแบบไม่ได้เรื่องนะ โอ้โห เอาเรื่องหน่อยดี มาหาผมจริงด้วย เอ้ย ไป เดี๋ยวพี่ขอซื้อปืนละกันนะครับคุณผู้ชม ไล่ผีก่อน ไล่ผีก่อน โอ้โห อย่างแรงคุณผู้ชม มันไปละ มันไปละ โอ้โห วิว3 ถ้ามันวิว4พี่ว่าตามไม่ทันนะ โอ้โห ผีเติบโตไวมากเลย โอ้โห ตอนนี้คืออัพได้อีกทีหนึ่งฮะคุณผู้ชม 400 บาท โอ้มาอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม ขออัพปืนละกัน ไล่ผีไปก่อนฮะ ให้ผีไปเติมเลือด เราจะได้มีเวลาอัพสิ่งก่อสร้างนะฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับ เราสามารถอัพถึงแล้ว โอเค ผมก็จะไม่อัพเตียงแล้วนะคุณผู้ชม ก็ตันที่ 32 นะฮะ ซึ่งมีความท้าทายที่ยากนะครับคุณผู้ชม ก็ซื้อได้แค่ 3 ชิ้นนะฮะคุณผู้ชม โอเค ผมสามารถอัพประตูได้แล้วนะฮะคุณผู้ชม เรียบร้อย ผีไปไหนแล้ว ยังไม่มานะ โอเค บอทของเราก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค ผมอัพเครื่องเล่นก่อนละกัน โอเค คุณผู้ชม บอทของเราก็ตายไป2คนแล้วนะ มีของอะไรให้หลุดไหม ไม่มี คนนี้ล่ะ เฮ้ย มีอันนึง โอ้โห จนเกิน <laughs> หลุดได้แค่อันเดียวนะคุณผู้ชม เอ้ย เราสามารถซื้อแร่ได้แล้วนะครับ โอเค ผีก็ไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ก็ใกล้ตายแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค มันไปเติมเลือดนะ แล้วก็มีเวลามาอัพของนะคุณผู้ชม โอเค ผมก็อัพประตูก่อนนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะคุณผู้ชม ในเงื่อนไขที่เราซื้ออะไรไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค เครื่องซ่อมนะครับ เฮ้ย มาเอาผมเหรอ มาเอาผมเหรอ โอเคนะครับ เราก็อัพถึงเลเวลนี้นะครับ เป็นเลเวล6นะครับผม โอเค ก็ผีเลเวล5แล้วคุณผู้ชม ผมจะไล่มันไปก่อนนะ โอ้โห เกินปุยมุ้ย ยังดีนะครับ ผีเลเวล5ยังตีประตูของเราเลเวลนี้ไม่ค่อยเข้านะฮะคุณผู้ชม ก็เราต้นเกมเราสามารถกดผีได้อย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าหลังเกมพี่ว่าก็น่าจะง่ายขึ้นนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห โอเคครับ ปืนผมขออัพตันละกันนะครับผม ปืนของผมก็ตันที่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม ที่เหลือเราก็จะไม่อัพปืนแล้วนะฮะคุณผู้ชม โอเค ซึ่งในห้องผมก็จะวางได้อย่างละ3ชิ้นนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห ตีเข้าว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอเคนะครับ ผีก็ไม่ค่อยไหวแล้วคุณผู้ชม โอ้โห หรือว่าปืนเราแรงเกินคุณผู้ชม <laughs> พี่ว่าไม่น่าแรงนะ เพราะว่าเราไม่ใช้ไฟฟ้ามาอัพ ปืนเลยนะคุณผู้ชม โอเคนะ ผมขอซื้ออันนี้ละกันนะครับ แล้วก็ตู้เย็นอันนึงนะฮะคุณผู้ชม เรียบร้อย ตู้เย็นอันนึง โอเค เฮ้ย อย่าบอกนะ เราจะชนะผีได้อย่างง่ายดายคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห ง่ายเกิน เงินแค่ 32 บาทอะครับคุณผู้ชม ราชานอนสู้ผีคือสู้อย่างชิลอะครับคุณผู้ชม โอ้โห ชิลๆครับ ไม่ต้องอัพเตียงตามนะฮะคุณผู้ชม แค่นี้แหละคุณผู้ชม อย่างที่เห็นแหละนะครับ <laughs> ผมจะใช้บัฟได้ไหมอ่ะคุณผู้ชม จะใช้บัฟได้ไหมอ่ะ หรือว่าไม่ได้ ผมขอซื้ออันนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ผมจะจับผีไว้นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ทำการฆ่าผีด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยเราไม่สามารถฆ่าผีได้นะครับ เพราะว่ามันหนีไวเกินนะ เดี๋ยวผมจะซื้อตะข่ายอันหนึ่งแล้วกัน ผีก็มาฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชม ก็ยังเลเวล6นะ เอ้ย เลเวล7แล้วคุณผู้ชม มันเริ่มเกาประตูเข้าแล้ว เอ้าโดนจับ เฮ้ย จะชนะไหม ชนะหรือเปล่า ชนะเปล่า โอเคนะครับ คุณผู้ชม พี่ก็เป็นคนฆ่าผีไปนะครับ ได้ MVP มาเรียบร้อย เอ้ย เอ้า มันทำไมขึ้นรูปนี้วะ ไม่ใช่รูปพี่นะ โอเค ก็ได้มา 50 เหรียญนะฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับ สำหรับเอาชีวิตรอดท้าทายนะครับ ซื้อของได้แค่ 3 ชิ้นนะฮะ แล้วก็เตียงอัพได้ถึงแค่ 32 บาทนะฮะ ก็ยังถือว่ามีความท้าทายอยู่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเงินแค่ 32 เนี่ย ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากให้พี่เอาชีวิตรอดยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย พี่จะรวบรวมคอมเมนต์ทุกอันนะฮะคุณผู้ชม มารวมมิตรรวมยำนะครับ มาเป็นคอนเทนต์นะฮะคุณผู้ชม อาจจะแบบอัพเตียงได้ถึงแค่ 8 บาทอย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> ให้มันยากขึ้นนะฮะคุณผู้ชม มาดูว่าพี่จะเอาชีวิตรอดในสถานการณ์เลวร้ายอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม โอเคนะ อาจจะซื้อป้อมปืนไม่ได้ อาจจะแบบ ไม่ซื้ออะไรเลยในห้องอย่างเงี้ย <laughs> ก็เกินไปเนาะคุณผู้ชม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับชมนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการเปิดเทอม ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ โอเคสำหรับพี่เดอะจอยก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย